สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงเอเตอร์วันนี้ครับขอนะครับมารีวิวนะครับขายรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด สามจุดห้า ตันนะครับยี่ห้อ KUBOTA รุ่นนะครับ ยู สามสิบห้า นะครับขีดหกนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้มีระบบตู้เก๋งนะครับให้เพียบพร้อม มีระบบแอร์นะครับให้ใหม่ทั้งเซตนะครับมีเครื่องเสียงนะครับให้ฟังเพราะๆนะครับในระหว่างทำงานครบครันจริงๆนะครับสำหรับรายการนี้เครื่องอำนวยความสะดวกนี้ถือว่ามาเต็มนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือไฟสปอตไลท์นะครับให้อีกสองดวงนะครับเป็นของใหม่นะครับมีไซเรนนะครับให้หนึ่งดวงครับเอาไว้ยามฉุกเฉินนะครับเวลาเปิดนะครับอ่านะครับแล้วก็สำหรับนะครับคือสินค้านะครับรายการนี้นะครับเป็นรถหนึ่งรายการนะครับที่ผมรู้สึกหลงใหลนะครับในรูปโฉมและเสน่ห์ของมันนะครับสเปคทุกอย่างนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสามสูบนะครับหัวฉีดระบบ direct รูปแบบปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั่งการโดยน้ำมันนะครับเป็นโฉม control สั้นหน้าปัดหน้าจอนะครับเรือนไมล์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับแบบที่แท้จริงเลยนะครับสำหรับรถที่มีตู้เก๋งเนี่ยคือผมจะไม่ค่อยกังวลนะครับไอ้เรื่องหน้าจอเสื่อมเรื่องหน้าจอเสื่อมเร็วเรื่องหน้าจอพังเร็วเพราะว่าหนึ่งน้ำไม่เข้ารวมไปถึงนะครับคือเรื่องของแดดเดือดนะครับส่งไม่ถึงเพราะเนื่องจากรายการนี้ติดฟิล์มนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ารับรองได้เลยว่าคือเรื่องความคงทนนะครับความถนอมหน้าจอเนี่ยถือว่า ไม่ไม่มักจะมีปัญหานะครับเพราะว่าคือสายไฟไม่เกาะไม่เปื่อยไม่โดนแสงแดดนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือน้ำเนิ้มไม่เข้าหน้าจอแน่นอนนะครับเนื่องจากเป็นตู้เก๋งนอกจากว่าใครเอาน้ำไปสาดนะครับภายในนะพังอาจจะมีปัญหาอาจจะช็อตได้ แต่สำหรับนะครับคือสินค้านะครับรายการที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็นหนึ่งรายการที่ผมรู้สึกว่า มันมีความลงตัวนะครับมีความลงตัวมีความหรูหรามีความเรียบร้อยและสำหรับรายการนี้มีระบบลายปลายปิ้งหรือลายหัวกระแทกหรือลายหัวสว่านเจาะดินมีให้ครบเครื่องเลยนะครับอ่านะครับราคาที่ผมจะนำเสนอนะครับอยู่ที่ หกแสนนะครับ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับคือถ้าท่านใดนะครับซื้อสนใจนะครับติดต่อมานะครับช่องทางเบอร์โทรศัพท์ผม ไอดีไลน์ ยูทูบ เฟซบุ๊ก นะครับเงื่อนไขทุกอย่างนะครับคือรายการนี้ผมจะขายเป็นเงินสดนะครับคือไม่มีเงินผ่อนหรือเงินดาวน์นะครับแล้วก็คือเงื่อนไขทุกอย่างนะครับคือจองมัดจำ ห้าหมื่น บาทนะครับผมจะนัดวันเวลาในการจะส่งอีกทีหนึ่งและส่วนที่เหลือเก็บหน้าบ้านลูกค้าพร้อมกับทำเอกสารพร้อมกับอ่า สอนนะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับอ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงไฮเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ